เล่น TikTok อยู่ดีๆก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อยากได้คำตอบตอนนี้เลย วันนี้อ้อมีหนึ่งช่องทางที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือการส่งปัญหานะคะหรือการแชทกับเจ้าหน้าที่ TikTok โดยตรงเลย และอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ส่วนวิธีการนั้นทำยังไงเดี๋ยวตามอ้อไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดไปที่ตะกร้า TikTok Shop ค่ะ จากนั้นกดเลือกที่ TikTok Shop Creator Center นะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วให้เราเลื่อนไปที่ข้างล่างสุดเลยค่ะ เลือกคำว่าขอความช่วยเหลือที่นี่ เลื่อนขึ้นไปนะคะ จนลงมาข้างล่างสุดเลย จนเจอคำว่า Team Support Online
เลือกแชทกับเจ้าหน้าที่
รอให้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาก่อนนะคะ ซึ่งถ้ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็จะปรากฏข้อความและรูปแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีข้อสงสัยอะไรเราก็พิมพ์ข้อความถามได้เลย ถ้ามีรูปภาพประกอบก็ให้เรากดไปที่อัลบั้มนะคะ แล้วก็ส่งไปหาเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่สิ้นสุดการสนทนา แต่ช่องทางนี้ก็จะมีไว้สำหรับตอบคำถามคนที่ทำ TikTok Shop เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับปัญหาด้านอื่นก็ต้องติดต่ออีกช่องทางหนึ่งค่ะ